ก่อนรับชมวิดีโอฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแม่โก้ที่ช่อง Koko Family อีกเช่นเคยนะคะ มีใครชอบทานมะเขือเทศบ้างคะ มะเขือเทศมีประโยชน์มากมายเลยนะคะทุกคน มะเขือเทศเนี่ยเขาจะช่วยบำรุงผิวพรรณของเรานะคะ ให้ชุ่มชื่น สดใสไม่แห้งกร้าน มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดและชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยด้วย น้ำมะเขือเทศเนี่ยก็ยังช่วยเพิ่มความสดชื่นให้แก่ร่างกายได้ด้วยนะคะ พร้อมกันนี้ก็ยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย มีวิตามิน A ช่วยในส่วนของการบำรุงสายตา และยังมีเบต้าแคโรทีนและฟอสฟอรัสในปริมาณมากด้วย และที่สำคัญนะคะ ยังช่วยเรื่องการรักษาสิวด้วยนะคะ เวลาที่แม่โก้ทำคลิปเนี่ยแม่โก้ก็จะนำน้ำมะเขือเทศนะคะ มาพอกหน้าค่ะ ฝานบางๆ ตัวนี้ช่วยรักษาสิวได้ด้วย แต่ว่าในคลิปนี้นะคะ หลายคนอาจจะเคยดื่ม หรือว่าซื้อน้ำมะเขือเทศดอยคำมาดื่มกันใช่ไหมคะทุกคน
เชื่อว่าต้องมีคนที่ดื่มแล้วอาจจะไม่ถูกใจรสชาติอย่างแน่นอน เพราะว่าแม่โก้เนี่ยก็ดื่มนะคะ แต่ก็ยังดื่มเพียวๆเนี่ยไม่ค่อยชอบรสชาติเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเขาเป็นรสชาติของ มะเขือเทศ 99% เลย ดังนั้นก็เลยสรรหาวิธีค่ะที่จะ ดื่มน้ำมะเขือเทศดอยคำให้อร่อยมากยิ่งขึ้น จึงไปเจอเจ้าตัวนี้มานะคะทุกคน เป็นคอลลาเจนของหนุยคอลลาเจนนะคะ ตัวนี้แม่โก้ก็เลยลองซื้อมาแล้วก็ผสมกับน้ำมะเขือเทศดอยคำดูนะคะ ซึ่งหนุยคอลลาเจนนะคะ เขามีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ถึง 10,000 มิลลิกรัมเลยนะคะทุกคน
มีแอลกลูตาไทโอนนะคะ 250 มิลลิกรัม แล้วก็ยังมีส่วนผสมที่สำคัญอื่นๆอีกถึง 22 ชนิดนะคะ มีวิตามิน ซี และ E สูงมาก มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ และที่สำคัญนะคะ เมื่อมาผสมกับน้ำมะเขือเทศดอยคำของเราแล้วเนี่ย อร่อยมากๆเลย ดื่มง่ายมาก เนี่ยค่ะ แม่โก้ก็จะผสมหนุยคอลลาเจนนะคะ กับน้ำเปล่าประมาณ 250 ml นะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะเขือเทศดอยคำไปเท่ากันเลยนะคะ 250 ml เหมือนกัน แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะทุกคน แช่ในตู้เย็นค่ะ ดื่มเย็นๆเนี่ยชื่นใจมากๆ แล้วก็จะดื่มตอนช่วงเช้านะคะ ตอนท้องว่าง ละ1แก้ว แล้วก็ ตอนเย็นนะคะ อีก1แก้วค่ะ ก็รู้สึกว่า ผิวมันก็จะรู้สึกผิวลื่น ผิวจะใสขึ้นนะคะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะคะ ยังไงถ้าเกิดว่า เพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถไปลองซื้อมาทำดื่มแบบแม่โก้ได้นะคะ ดื่มง่ายแถมอร่อยสดชื่นอีกด้วย เอาเป็นว่านะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อคนที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยเนาะ แม่โก้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้แมวโก้ด้วย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ